จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพกันก่อนเลยวัตฟอร์ดพบกับอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดครับวัตฟอร์ดเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อสวอนซีมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ตอนนี้วัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนนนะครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบสอง มี ยี่สิบสอง คะแนนด้วยกันก็ยังอยู่ในกลุ่มของเพลย์ออฟอยู่นะครับส่วนทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกในลีกนะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ดียิ่งกว่านั่นเองนะครับผมพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ไปถึง สอง เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งจะกลับมาชนะได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเฮาสตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยที่ตอนนี้ออกฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนมี สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับผมซึ่งห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับผมที่เหนือกว่าชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่ทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของวัตฟอร์ดนั้นบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับแม้ว่าทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดจะเพิ่งจะเอาชนะมาได้ก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของวัตฟอร์ดนั้น พวกเขาแกร่งในบ้านอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่วัตฟอร์ดจะสามารถเฉือนเอาชนะทางฝั่งของออกฟอร์ดไปได้เชียร์ไปที่วัตฟอร์ดได้เลยครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมอูนิโอนเบอร์ลินพบกับไฟบวกครับบูนูอูนิโอนเบอร์ลินเจ้าถิ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปโดนบาเยิร์นมิวนิกถล่มมา ศูนย์ ประตูต่อ สาม ในเกมลีกนะครับผมโดยที่ทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินณเวลานี้อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนนะครับผม เก้า นัดมี สิบห้า คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของไฟบวกนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมยิ่งกว่านะครับพวกเขาชนะ สาม เกมด้วยกันเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับไมล์มา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์นะครับโดยที่ทางฝั่งของไฟบวกนั้นอยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนนนะครับ เก้า นัดมี สิบหก คะแนนด้วยกันก็ถือว่าอยู่อันดับใกล้กันเหลือเกินนะครับผม Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายเอาขออภัยครับเป็นอูนิโอนเบอร์ลินที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ไฟบวกชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเสมอไหนเสมอกันนะครับซึ่งจะบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับผมอูนิโอนเบอร์ลินแม้ว่าฤดูกาลนี้จะดูดีขึ้นก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าระยะหลังๆนั้นทำผลงานได้ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่าทางฝั่งของไฟบวกนั้นตอนนี้พวกเขาก็ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับมีโอกาสนะครับที่ทางฝั่งของไฟบวกจะบุกไปชนะอูนิโอนเบอร์ลินได้เชียร์ไปที่ฝ่ายบวกได้เลยครับไปกันที่ศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับผมเลชเช่พบกับเอมโปลีครับเลชเช่เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่า ย่ำแย่มากเลยนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็แพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโบโลญญามา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่เลเช่ตอนนี้ยังเป็นบ๊วยของลีกอยู่นะครับผมมีเพียงแค่ แปด คะแนนเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของเอมโปลีนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกัน โดยที่เพิ่งจะกลับมาชนะในเกมนัดล่าสุดนะครับผมโดยที่เปิดบ้านชนะโคโมไปศูนย์อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยที่ตอนนี้เอมโปลีนะครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนมี สิบสี่ คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ head to head ของทั้งคู่เป็นเอมโปลีที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ สอง จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่เลเช่ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเลเช่เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับแม้ว่าในแง่ของ head to head นั้นเกมคู่นี้ส่วนมากเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ แต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของเลเช่ณเวลานี้ฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับส่วนฝั่งของเอมโปลีแม้ว่าจะฟอร์มการเล่นไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะบุกไปไม่แพ้ไว้ก่อนก็น่าจะดีที่สุดนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เอมโปลีได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีวัตฟอร์ดไฟบวกและก็เอมโปลีครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ